สวัสดีครับนักเรียนเจอกันใน อี พี สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งหน่วยการเรียนรู้ที่ชื่อว่าตรรกศาสตร์เนี่ยก็ผ่านมาประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ จนถึงเรื่องนี้นะก็ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ยากไหมฮะ เรียนมาถึงขนาดนี้แล้วนะครับ ค่อนข้างมาไกลแล้วนะครับ ซึ่งในแต่ละโรงเรียนนะครับ ถ้าถึง ถ้าถึงเรื่องนี้นะครับ ก็น่าจะประมาณครึ่งทางแล้ว บางโรงเรียนก็อาจจะใกล้สอบแล้วนะครับ โอเคครับ หัวข้อนี้ครับ ชื่อว่ารูปแบบของประพจน์ที่สมมูลกันนะครับ ครูลืมเติมคำว่าปะนะครับ เดี๋ยวครูเติมกัน รูปแบบประพจน์ที่สมมูลกันนะครับ ทีนี้ ภาษาอังกฤษครับ equivalent proposition โอ้โห ครูอ่านออกเสียงมันยากฮะ ครูเตรียมคนมาอ่านออกเสียงให้เราฟังครับ มาลองดูกันครับว่าเขาจะออกเสียงดีแค่ไหนครับ ขอเชิญคุณวิทยากรครับ
Equivalent proposition.
Equivalent proposition เนาะ
Equivalent proposition.
ทีนี้ครูครูลองกดให้มันแปลดูนะครับ
ข้อเสนอที่เท่าเทียมกัน
โอ้โห ข้อเสนอ อะไรมันจะยืดยาวสักขนาดนั้นนะครับ ทีนี้ครูจะแบ่งไอ้เรื่องสมมูลเนี่ยออกเป็นหลายๆตอนย่อยนะครับ เพราะว่าถ้าอัดตอนเดียวมันมันจะหนักเกินไปในใน อี พี เนี้ยนะครับ โอเคครับ ครูขอเรียกย่อๆนะครับ ว่าขณะนี้เรากำลังเรียนเรื่องสมมูลกันอยู่นะครับ สมมูล เขาใช้เครื่องหมายนี่ฮะ สมมูล ตรงนี้ไอ้ขีดสามขีดนะครับ แล้วอะไรคือสมมูลนะครับ ครูจะยังไม่บอกแล้วกันเนาะ เดี๋ยวครูขออนุญาตทวนความรู้เดิมกันก่อน ก็คือการสร้างตารางนะครับ มาสมมติครูมีโจทย์ให้เนี่ยโจทย์ข้อที่หนึ่งเนี่ยรูปแบบประพจน์ที่หนึ่งเนี่ยโจทย์อยู่ในกรอบสีเขียวนะครับ เขาบอกสร้างตารางให้หน่อยเห็นไหมก็เดี๋ยวเรามาทบทวนความรู้การสร้างตารางไปในตัวด้วย จะเป็น P Q จริง จริง เท็จ เท็จ คนที่ดูถึง อี พี สิบ แล้วครูจะถือว่าเขาสร้างตารางได้แม่นยำแล้วนะครับ ครูก็จะไม่สโลว์นะครับ เพื่อให้ในหนึ่งคลิปของครูมันรวบรัดที่สุดนะครับ Q ก็เป็นจริงเท็จ จริงเท็จ นิเสธ P ก็จะเป็นเท็จ เท็จ จริง จริง คือเราต้องแม่นยำนะ เดี๋ยวจะงงว่าครูเอาเอามาจากไหนวะเนี่ย มาอันสุดท้าย นิเสธ P หรือ Q นิเสธ P หรือ Q คือตัวนี้ นิเสธ P หรือ Q เอาช่องคอควาย ไปหรือกับช่องขอไข่นะครับหมายถึงเอาค่าจริงหรือเท็จมันอะไปหรือกันนะครับไปเชื่อมด้วยเครื่องหมายหรือนะครับ มา ก็จะเป็นเท็จ กับจริงนะครับเอาช่องคอควายขึ้นก่อนนะครับเพราะว่าในโจทย์มันให้เอา นิเสธ P ขึ้นก่อนนะครับ ไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นเท็จหรือเท็จจริงหรือจริง จริงหรือเท็จ โอเคได้คำตอบแล้วครับ อันนี้ได้จริง เท็จ จริง จริงครับเรียบร้อย นี่คือคำตอบของรูปแบบของประพจน์ที่หนึ่งนะครับ นะครับต่อไปประพจน์ที่สอง เหมือนเดิมเราก็มาสร้างตารางครับมาสร้างตาราง สีเขียวแล้วกันเนาะ พี่ ก็จริงจริงเท็จเท็จ จริงเท็จจริงเท็จ โอเคตรงนี้ก็จะเติม นั่นเองครับถ้าใครงงย้ำอีกทีนะครับโปรดกลับไปดู อี พี เก้า อี พี สิบ ซึ่งเป็นเกี่ยวกับ ตารางล้วนๆเลยนะครับ มาต่อฮะ ก็จะเป็นจริงแล้วจริง จริงแล้วเท็จ เท็จแล้วจริง เท็จแล้วเท็จมาคำตอบคือ พวกเครื่องหมายนี่ถ้าจำไม่ได้ก็ต้องฝากทบทวนหน่อยนะครับเพราะว่า จำเป็นครับมัน เครื่องหมายนี่อยู่กับเราทั้งหมดเนี่ยอยู่จนกระทั่งเรียนจบม หกนะยังได้ใช้สอบแพทอยู่นะครับเนี่ย จริงอันนี้ได้เท็จ อันนี้ได้จริง โอเค มา นั่นเองครับคือตอนนี้เรามีโจทย์อยู่สองข้อหรือประพจน์ รูปแบบของประพจน์อยู่สองอันใช่ไหมก็คือ อันที่อยู่ในกรอบสีเขียวๆเนี่ย กับอันที่อยู่ในกรอบสีชมพู เนี่ย คู่เชื่อมตัวนี้ หัวข้อที่เรากำลังเรียนอยู่ตอนนี้มันไม่ไม่ใช่การสร้างตาตารางแล้วนะ แต่การสร้างตารางเนี่ยมันเอามาใช้พิสูจน์ได้นะครับ หัวข้อที่เราเรียนเขาเรียกว่ารูปแบบของประพจน์ที่สมมูลกัน เขาจะถามว่าโจทย์ที่อยู่ในกรอบสีเขียว กับโจทย์ที่อยู่ในกรอบสีชมพูมันสมมูลกันหรือไม่ เนี่ยนี่คือคำถามนะครับ หรือโจทย์บางข้อจะถามว่าจงตรวจสอบว่า รูปแบบของประพจน์สมมูลกันหรือไม่ วิธีแรกที่เรากำลังเจออยู่ตอนนี้คือวิธีที่ใช้ตารางนะครับวิธีวิธีตาราง มันหมายความว่าให้พวกเราพากันสร้างตารางในสิ่งที่โจทย์อยากรู้นะครับโจทย์มักจะให้มาสองกลุ่ม แล้วเปรียบเทียบกันนะครับให้เราตอบว่ามันสมมูลกันหรือมันไม่สมมูลกันนะครับ เช่นข้อนี้เนาะครูก็จะเริ่มจากโจทย์ที่มันสั้นๆก่อนนะครับชีวิตจริงยาวกว่านี้นะโจทย์นะ โอเคแล้วเราจะรู้ได้ยังไงขั้นที่หนึ่งคือให้เอาโจทย์แต่ละข้อที่เราอยากรู้เนี่ยมาสร้างใส่ตาราง จริงๆถ้าเราทำบ่อยๆเขาจะให้สร้างใส่ตารางเดียวกันนะครับแต่เนี่ยมันเป็นข้อแรก ครูก็เลย ให้มันอยู่ตารางใครตารางมันซะให้มันแล้วนะครับ ก็คือเป็นตารางสีน้ำเงินกับตารางสีเขียวใช่ไหมครับหมายถึงตัวหนังสือนะ พอทำตารางเสร็จครบทุกช่องครับ แล้วเราจะ บอกได้ยังไงว่ามันสมมูลหรือมันไม่สมมูลกันนะครับ วิธีดูก็คือให้นักเรียนดูช่องสุดท้ายดูครับดูช่องสุดท้าย หากคำตอบนะครับหากคำตอบ มันตรงกันทุกกรณีนะครับทุกกรณีก็คือ แถวที่หนึ่งก็ต้องไปตรงกับแถวที่หนึ่ง แถวที่สองก็ต้องตรงกับแถวที่สองแบบนี้จนถึงแถวสุดท้ายนะครับ ถ้าตรงกันหมดเลย คือพูดง่ายๆว่าเหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สรุปได้ว่าประพจน์สองประพจน์ที่เขาให้มาเป็นประพจน์ที่สมมูลกันนะครับ ซึ่งเขาเขียนแทนด้วย เราก็เขียนโจทย์ลงมานี่คือโจทย์อันแรกใช่ไหมโจทย์อันแรก สมมูลใช่ไหมครับสมมูลให้เรียนเติมขีดสามขีดนี่แหละ จากนั้นก็เติมโจทย์ลงมาตรงนี้ ก็ สาเหตุที่อันนี้เรียกว่าสมมูลเพราะว่าลองเช็คแล้วครับสี่แถว เรียงทีละแถวเลยนะห้ามห้ามลัดแถวกันนะครับ แถวหนึ่งเทียบแถวหนึ่งแถวสองเทียบแถวสองนะครับ คำตอบของมันเหมือนกันหมดนะครับเช่นแถวแรกก็จริง จริงแถวสองก็เท็จกับเท็จทั้งคู่แถวสามจริงกับจริงแถวสี่ก็จริงกับจริงนะครับที่ครูโยงลูกศรเห็นไหมครับ เพราะนั้นเขาเรียกว่าประพจน์สองประพจน์นี้สมมูลกันนะครับใช้เครื่องหมายขีดขีดขีดสามขีดนั่นเองนะครับ และถ้ามันไม่สมมูลล่ะ ถ้ามันไม่สมมูล ตัวอย่าง มันอาจจะมีอย่างน้อยหนึ่งอันนะครับที่ไม่เหมือนกันเช่นครูแก้ให้แถวสองไม่เหมือนกันนะ แถวสองใช่ไหมข้างซ้ายเป็นเท็จแต่ข้างขวาเป็นจริง แค่ไม่เหมือนอันเดียว อันเดียวแค่นั้นแหละ ก็เรียกได้ว่าไม่สมมูลกันแล้วครับถ้าถ้ามันจะสมมูลมันต้องเหมือนกันหมดครับ โอเคนะ ถ้ามันเร็วไปก็ปรับ speed YouTube ลงได้นะครับ ถ้ามันไม่สมมูลครับนักเรียนก็ขีดตรงนี้ครับนี่ ขีดลงมา ถ้ามันไม่สมมูลก็อย่าก็เติมขีดถ้ามันสมมูลก็ลบขีดออกนะครับ แต่เฉลยข้อนี้คือเฉลยสมมูลนะครับครูยกตัวอย่างเฉยๆนะครับ มาเดี๋ยวเราไปทำตัวอย่างเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับอัปเดตกัน ตัวอย่างที่หนึ่งครับ เขาถามว่า P หรือ Q สมมูลกับ Q หรือ P ไหม สมมูลหรือเปล่านะครับ เราก็แค่ไปสร้างตารางครับแล้วก็เทียบกันดูนะครับมา P Q P หรือ Q ก็จริงจริงเท็จเท็จ จริงเท็จจริงเท็จนะครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นจริงตรงนี้ครูสปีดเลยนะครับวิดีโอจะได้สั้นๆ จริงอันนี้จริงตัวนี้เท็จ รูปแบบของประพจน์ที่สองนะครับเขาเขาต้องให้มาสองอันอยู่แล้วนะครับอย่างน้อย สีเขียวเนาะ ก็ P Q Q หรือ P จริงจริง เท็จเท็จ จริงเท็จจริงเท็จ Q หรือ P นะครับเอามันมาหรือนะครูครูหรือในใจเลยนะครับเพราะว่ามันง่ายอยู่ ย้ำอีกทีนะครูย้ำตลอดเวลานะในคลิปมีโอกาสย้ำก็ต้องย้ำ ใครที่ยังสร้างตารางไม่เป็นอันนี้คือตารางแบบเบบีมากเลยนะเนี่ย ถ้าตารางโหดๆจะอยู่ใน อี พี เก้า อี พี สิบ นะครับ นะครับก็จะเป็นจริง จริง จริงเท็จครับ เขาถามว่า ไอ้เขียว กับไอ้ชมพู่เนี่ยมันสมมูลกันไหม เราขั้นที่หนึ่งก็คือเอามันลงไปไว้ในตารางแล้วก็เติมข้อมูลลงไปเท่าที่เราเคยทำได้ ขั้นที่สองคือให้ดูเปรียบเทียบทีละบรรทัดทีละบรรทัด ถ้าคำตอบมันตรงกันทุกบรรทัดไม่สลับกันนะครับ ตรงกันต้องตรงกันทุกบรรทัดนะครับแสดงว่ามันสมมูลนะครับ ซึ่งเท่าที่ดู ฝั่งสีน้ำเงินกับฝั่งสีเขียวคำตอบตรงกันหมดเลยเพราะฉะนั้นเราจึงสรุปได้ว่า P หรือ Q สมมูลกับ Q หรือ P นั่นเองนะครับ ถ้าไม่สมมูลก็เติมขีดนะครับ โอเคครูลบขีดออกนะเพราะว่าข้อนี้มันสมมูลกัน ข้อต่อไปครับ โอ้ มาโจทย์สั้นชอบ มาเขาบอกว่า จงดูว่าเจ้าประพจน์ P เออโจทย์สั้นๆเนี่ยบางคนอาจอาจจะบอกว่าสั้นยิ่งสั้นยิ่งยากเดี๋ยวมาลองดูจะยากจริงไหมครับกับประพจน์ที่อยู่ในกรอบสีชมพูเนี่ยอ่านอ่านได้ไหมครับอันนี้อ่านว่า นิเสธของนิเสธ P หรือ not not P นะครับ หวังว่าจะจำเครื่องหมายนี้ได้นะครับ นะ เนื่องจาก มันสั้น มันสั้นใช้ตารางเดียวก็น่าจะได้คำตอบแล้วครับ P ตัวอักษรเดียวใช่ไหมมีสองกรณีก็คือจริงกับเท็จ นิเสธ P ถ้านิเสธ P ก็ต้องเป็น เท็จแล้วจริงครูขอเพิ่มอีกนะเพราะว่า บางคนบอกอาจารย์สร้างเพิ่มทำไม สาเหตุที่สร้างเพิ่มเพราะว่าโจทย์ที่อยู่ในกรอบสีน้ำเงินเนี่ยมันมี not สองตัว แต่เนี่ยมันเพิ่งมี not แค่ตัวเดียว เดี๋ยวเราไปเติม not อีกตัวหนึ่ง not not P ก็จะเป็นจริง not แปลว่าตรงข้ามนะครับตรงข้ามกับช่องนี้เป็นอะไรก็ เป็นเท็จแม่ สุดท้ายเขาบอกว่า อีสีชมพูสีน้ำเงินเนี่ย มันสมมูลกันไหม ซึ่งในตารางอีสีชมพูก็คือเจ้านี่ กับสีน้ำเงิน ก็คือเจ้าเนี่ย วิธีเช็คก็คือ ก็โยงเลยครับมันได้คำตอบเท่ากันไหม ก็เท่าที่ดูด้วยตามันเท่ากันนะครับเนี่ยจริงก็ได้จริงเท็จก็ได้เท็จทั้งคู่นะครับ ส่วนตัวตรงกลางนี่เป็นวิธีทำนะครับ โอเคเนาะ สรุปได้ว่า P สมมูลกับนิเสธนิเสธ P หรือ not not P นั่นเอง จบครับต่อไปครับตัวอย่างที่สาม อ๋อ ทีนี้ตัวอย่างที่สามเดี๋ยวครูจะมาอัปเกรดหน่อยก็คือเดี๋ยวเราจะสร้าง ให้มันอยู่ในตารางเดียวกันดีกว่านะครับจะได้ ประหยัดเวลาด้วยเพราะชีวิตจริง เราก็น่าจะสร้างให้มันอยู่ในตารางเดียวกันครูก็เลยเตรียมตารางมาตารางเดียวนะครับ ก็เริ่มเลยครับก็ P Q มันมีนิเสธด้วยก็นิเสธ P นิเสธ Q นิเสธ P และนิเสธ Q เนี่ยอีเขียวเนี่ยอีเขียว กับอีน้ำเงิน เขาถามว่าอีเขียวกับอีน้ำเงินเนี่ย มัน สมมูลกันหรือเปล่านะครับชื่อเรื่องชื่อเรื่องสมมูลนะครับตอนนี้นะครับ มาเริ่มการสร้างตารางครับก็จะเป็นจริงจริงเท็จเท็จจริงเท็จจริงเท็จ นิเสธ P ก็เป็นเท็จเท็จจริงจริงนิเสธ Q ก็เท็จจริงเท็จจริง ปรับ speed ได้นะครับแต่จริงๆครูก็ไม่ได้สอนเร็วเวอร์นะ เพราะไอ้เรื่องนี้มัน มันเป็นเรื่องที่ครูสอนผ่านมาแล้วแล้วกันเนาะคงไม่ได้บอกว่าง่ายหรือยากแล้วกัน มา ต่อไปนะครับ เดี๋ยวครูเติมก่อนกขคง ช่องเขียวแรกเนี่ยก็คือเขาเอาช่องคอควายมานิเสธกับช่องงองูนะครับ มาและมาและครูพูดผิดเอาช่องคอควายมาและกับช่องงองู ส่วนช่องสีน้ำเงินคือเอาช่องขอไข่ไปก็ต่อเมื่อกับช่อง กอไก่นะครับ ครูไม่เขียนโจทย์นะครูจะเขียนคำตอบเลยนะครับ มาคู่แรกคือคู่นี้ครับ ก็เริ่มเลยครับ เท็จและเท็จก็เท็จ เท็จและจริงก็เท็จจริงและเท็จก็เท็จ จริงและจริงได้จริง ต่อไป สีน้ำเงิน ตรงนี้ครับ จริงก็ต่อเมื่อจริงได้จริงเท็จก็ต่อเมื่อจริงได้เท็จ ผมไม่อ่านเลย โอเค จากนั้นเปรียบเทียบกันครับว่าแก๊งสีเขียวกับแก๊งสีน้ำเงินน่ะจะสมมูลกันไหมก็คือ เราเอาคำตอบแต่ละบรรทัดเทียบกันเลยครับเนี่ย ครูโยงลูกศรเฉยๆนะอันนี้ไม่ใช่เครื่องหมายท่าแล้วนะ เปรียบเทียบ ลายมือครูรวดเร็วมากแค่อันแรกมานี่ก็ไม่เหมือนกันแล้วครับ อันเขียวมันเป็น อ๋อ มันเหมือนกันเกือบหมดเนาะเสียดายที่อันแรกมันไม่เหมือนกัน ถ้าอันแรกเหมือนกันนี่คือสมมูลเลยนะครับ ไม่เป็นไรครับนานๆทีเจอข้อที่มันไม่มันมันไม่สมมูลกันบ้างเนาะ จึงสรุปได้ว่าจึงสรุปได้ว่านิเสธ P และนิเสธ Q ไม่สมมูลกับ Q ก็ต่อเมื่อ P นะครับ เห็นไหมมันผิดแค่อันเดียวมันก็ไม่สมมูลกันแล้วครับ จริงๆก็ไม่เรียกว่าผิดเนาะมันแค่ตอบไม่เหมือนกันแล้วกันเนาะ โอเคครับตัวอย่างที่สี่ครับ ตัวอย่างที่สี่ โอ้ให้ดู ก่อนนะครับมา ระหว่างนี้ครูกินน้ำด้วยอ่ะให้ดูครับทำไงดี เจ้าเขียว กับเจ้าน้ำเงิน สองคนนี้เองสมมูลกันหรือไม่ใช่ไหมครับ เราก็ ไป สร้างตารางให้มันครับ มา ตอนที่ครูกำลังอัดคลิปนี้ให้พวกเราอยู่นะครับ มีลมพายุฝนนะครับมีฝนมา ก็หวังว่าจะไม่ไฟดับระหว่างที่กำลังอัดนะครับ นะครับ เริ่มกันเลย พี่ เดี๋ยวใช้สีสีดำแล้วกันเนาะ P Q นิเสธ P นิเสธ Q อันนี้ก็เป็นช่องไหนดีเป็นช่อง P หรือ เป็นเป็นสีช่องสีเขียวแล้วกันเนาะครูใส่สีเขียวเลยจะได้เห็นภาพ ส่วนช่องสีน้ำเงินเนี่ยเออมันมันมีนิเสธอยู่ข้างหน้าเยอะ หรือจะสร้างไปเลยไหมสร้างไปเลยก็ได้จะได้ไม่งงเนาะ เฮ้ยครูว่าถ้าสร้างไปเลยเดี๋ยวมันงง นะสร้างอันนี้ขึ้นมาก่อนแล้วค่อยสร้างตัวนี้ซ้ำอีกรอบ ครูใช้ตรงกลางเป็นสีอื่นแล้วกันเพราะเป้าหมายเราเลือกสีไปแล้วนะ โอเคเป้าหมายคือเราจะเปรียบเทียบ เจ้าสีเขียว กับเจ้าสีน้ำเงินเนี่ยว่าคำตอบมันเหมือนกันไหมนะครับแต่ละบรรทัดนะครับถ้าสมมูลต้องเหมือนกันทุกบรรทัดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเริ่มเลย ฝนตกแล้วเนี่ยจะตกแล้วจริงจริงเท็จเท็จ จริงเท็จจริงเท็จ อันนี้ก็เท็จ เท็จจริงจริง เท็จจริงเท็จจริงนะนี่คือเบสิกที่ควรจะมีนะครับกขคงช่องสีเขียวครับเกิดจากเอาช่องกไปเชื่อมด้วยตัวเชื่อมหรือกับช่อง งองูครับอ่าครูโยงให้ดูคือช่องนี้ เริ่มเติมคำตอบเลยครับ ก็จะเป็นจริงจริง เท็จ จริงนะครับ ช่องสีชมพู คือการเอาคำตอบในช่อง คอควายไปเชื่อมด้วยตัวเชื่อมและกับช่องขอไข่นะครับเดี๋ยวครูโยงให้ดู คอควายกับขอไข่ อ่ะอ่านเลยเชื่อมด้วยและนะครับก็เท็จเท็จจริงเท็จ ช่องสุดท้ายคือช่องเป้าหมายเรานะครับคือช่องสีน้ำเงิน ก็คือ เอานิเสธไปใส่ช่องสีชมพูนะครับ อันนี้ไม่ต้องคิดไม่ไม่ต้องเติมชื่อตารางก็ได้ เพราะมันเพิ่มแค่นิเสธเข้ามาจากช่องสีชมพูนะครับ ก็จะเป็นนิเสธแปลว่าตรงข้ามแล้วก็จะเป็นจริงจริง เท็จ จริง โอเคครับเป้าหมายเราอยู่ที่ช่องสีเขียวกับช่องสีน้ำเงินว่าเหมือนกันไหมนะครับ อ่ะโยงเลย อันแรกตรง อันที่สองตรงอันที่สามตรง อันที่สี่ตรงจบครับตรงหมดขนาดนี้จึงสรุปได้ว่าประพจน์ ที่ชื่อว่า P หรือนิเสธ Q สมมูลกับนิเสธ นิเสธ P และ Q ครับ เรียบร้อย ครูอัดไปด้วยเนี่ยครูก็หวาดเสียวไปด้วยนะฝน มืดฟ้ามัวดินมาเลยนะครับตอนนี้ ต่อไปครับตัวอย่างที่ห้า โอ้ครูเตรียมมาให้ประมาณหกตัวอย่างเลยนะ มาเอาให้มันจบครับ ไฟดับก่อนเด้อ ถ้าไฟดับเนี่ย อัดมาตั้งนานเนี่ยเสียทิ้งเลยนะเนี่ย เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรครู ใช้เครื่องสำรองไฟ อ่า P Q นิเสธ P นิเสธ Q ทีนี้เนื่องจากมันตัวอักษรซ้ำเรา แอบแอบเนี่ยหน่อยแอบเนี่ยหน่อยคือเราไปจิกอันเนี้ยมาใช้ ขอยืมหน่อยนะตัวเธอ ฉันจะได้ ไม่ต้องเขียนเหนื่อย ว้าบ โอ้ยลงมาก็ลงมาแบบกระปิดกระปอย <laughs> ลงมาแบบไม่สมบูรณ์ แต่ก็ดีก็ประหยัดประหยัดเวลาอยู่ครับ มามีใครบ้างก็จะมี แก๊งส้มบ้างเนาะ แก๊งส้ม ปะทะกับแก๊งเขียว เราจะมาดูกันว่ามันตอบเหมือนกันไหมนะครับ โอเคครับแก๊งส้มจะเกิดจากช่องคอควายไปท่าแล้วกับช่องงองูนะครับ ก็เริ่มเลยครับนี่ครูโยงให้คอควายไปงองู ก็จะเป็นจริงจริงเท็จจริงต่อไปช่องสีเขียว ช่องสีเขียวคือขอไข่ไปกอไก่ครับก็จะเป็นจริงจริงเท็จ จริง โอ้โหเป๊ะเลย ตรวจสอบคำตอบครับช่องที่หนึ่งตรงสองตรงสามตรงสี่ตรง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  ถ้าตรงสักขนาดนี้ก็แสดงว่ามันสมมูลกันครับ ครูเขียนเป็นภาษาไทยนะรอบนี้ จวดจวดครับกลัวฝนตก แล้วก็วิดีโอนี้มันจะได้ไม่ยาวนานเกินไปครับ ตัวอย่างที่หกครับ เอ๊ะทำไมมันคุ้นๆ โอ้ยตัวอย่างที่หกมันซ้ำใช่ไหมเนี่ย เพราะนั้น เราก็เอาแค่นี้แหละ เอาแค่ห้าตัวอย่างพอ <laughs> จะได้ไม่ต้องนานมากนะครับ ยี่สิบสามนาทีกำลังดีเนาะในหนึ่งคาบจะได้ไม่ต้องซีเรียสจะได้มีเวลาไปทำอย่างอื่นด้วย โอเคครับนักเรียนครับใน อี พี สิบเอ็ด เนี่ยสรุปอีกทีหนึ่งนะครับก็คือ เราเรียนเรื่อง รูปแบบของประพจน์ที่สมมูลกันนะครับเรื่องเรียกย่อๆว่าสมมูลกันนะครับภาษาอังกฤษคือคำว่า
Equivalent proposition.
นั่นไง
Equivalent proposition.
เออถ้าถ้ามันอ่านหลายรอบมันจะอ่านช้าลง ครูเพิ่งสังเกตนะครับ โอเคนะครับซึ่งการตรวจเช็คว่ามันสมมูลหรือไม่สมมูลนะครับแบบที่หนึ่งที่ครูเพิ่งสอนจบไปคือการใช้ตารางนะครับการใช้ตาราง ถ้าตารางพอเอาไปเขียนตารางแล้วนะครับ ตารางทุกช่องแต่ละบรรทัดนะแต่ละบรรทัด มันตรงกันทีละบรรทัดเลยนะห้ามห้ามเช็คข้ามเลยนะ ตรงกันแบบทีละบรรทัด แสดงว่าประพจน์นั้นสมมูลเราก็เติมขีดสามขีดลงไปอันนี้ครูทำท่านะครูไม่เขียนให้ดูแล้วสามารถดูในคลิปได้ แต่ถ้ามันไม่ตรงกันแค่หนึ่งช่องแค่หนึ่งช่อง มันจะกลายไปเป็นประพจน์ที่ไม่สมมูลแล้วก็เติมขีดแบบนี้นะฮะ ทีนี้จุดพีคของแถมใครดูแล้วปิดคลิปไปก่อนนี้ซวยเลยนะฮะ ทีนี้มันจะมีของแถมนิดหนึ่ง แล้วถ้าเราทำเสร็จ เราทำเสร็จอันนี้ครูสมมติเฉยๆนะ คำตอบของทั้งสองช่องครับที่เราเช็ค ดันตรงกันข้ามหมดเลยแบบนี้ครับเห็นไหม ช่องที่หนึ่งก็ตรงข้าม ช่องที่สองก็ตรงข้าม ช่องที่สามก็ตรงข้าม ช่องที่สี่ก็ตรงข้ามเห็นมันตรงข้ามกันทุกอันเลย คือจริงอยู่มันไม่เหมือนกัน แต่มันเล่นไม่เหมือนกันสักอันเลยครับแบบนี้เขาเรียกว่าประพจน์สีส้มกับสีเขียวเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นประพจน์ที่เป็น นิเสธนะครับเป็นนิเสธซึ่งกันและกันนะครับหรือเป็นประพจน์ที่ตรงข้ามกันนั่นเองนะครับ แต่ถ้ามันแต่ถ้ามันตรงข้ามกันแค่อันสองอันไม่หมดทุกอันนะก็แค่ มันเรียกว่านิเสธไม่ได้นะครับ ต้องตรงข้ามหมดทุกอันเท่านั้นจึงจะเรียกว่านิเสธได้นะครับอันนี้ครูแถมให้นะครับ เพราะว่ามันจะมี ในคลิปหรือในโจทย์อยู่นะครับ โอเคครับสำหรับ อี พี ที่สิบเอ็ดนี้ครูก็ทำไว้ประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก นาทีแล้วกันเนาะจะได้ไม่ต้องนานมากถ้านักเรียนมีข้อสงสัยนะครับ โพสต์ลงใต้ คลิป YouTube นี้ได้เลยสังเกตไหมครูอัดวิดีโอมานี่นิ้วยังไม่หายสักทีเลย ครูเย็บเจ็ดเข็มนะครับ หวังว่าคนที่ดูคลิปนี้อยู่ในอนาคตครูจะหายเป็นแผลแล้วนะครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับที่รับฟังสู้ๆนะครับ